เนาะเออโทรหลัง เนาะ นี่หมู่บ้าน
เฮ้ยน้ำมันน้ำมันลุงเริ่มแห้งละน้ำมันป่อเริ่มแห้งละใส่น้ำมันคือป่อละ
ใส่
เดี๋ยว พ่อจะไปเก็บเงินสมาคม
อือขอแหมเตี้ยเดียว
เขาก็ เขาก็สออยู่
บักก็ขอเตี้ยขอแหมเตี้ยเดียว
เออมันแก่ไป
เขาก็สออยู่
บักแกเตี้ยขอแหมเตี้ยเดียวฮักลูกฮักหลานก็
หมดแล้วนะ นะ
ฮะ
จะไปเก็บเงินสมาคมตัวก่อน
ครับพูดแล้ว
ไปนักลำไปได้บอกหู้หยัง
บัลล่ำแล้วอันนี้ยังน้อย
อ๋อหู้หู้เหนือใต้หู้
มาส่งท้าย
ส่งท้าย
ส่งท้าย
ก่อนไปเก็บเงิน
กล้องไป
ขอลูก
กับแก้มมีกับแก้มเหยียบ
ขอลูกเขากินหยัง
โอ้โหเยอะแยะ
ลูกเขากินหยัง
กินเบียร์จ้าง
อ๋อเอาเบียร์มาบอกกันเอาอ๋อ
มามา
อ๋อ
มาโบกโบก จน
อ่ะชน
จน มาแหละ
ชน
อีกมันบีบบังคับกันอย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
เออมันใจลายกู้มาตัวหรอ
มันคือความสมัครใจ
มาเอามาโรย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 
ฮะ มันก็จะมาใส่ได้
สมัครใจสมัครใจอ้าวอ่าตัวเนอะ
ตอนนี้รู้รู้ด้วยกัน
อืมโรยตัวกันเราต้องโรยตัวกัน
ดูนะ
อืม
<laughs>
<laughs> อ่าอ่าตัวอ่าตัว
อ่า
อ่ะอ่ะบอกมัน
ฮะ
ไอ้เหี้ยเขี้ยวบนหล่อนติดมันนี่มาเอานะ อีบอห้ามเขี้ยวหล่อนติดมันมาเอานะ
ถ้าได้มันดิบมัน
มันดีแบบละ
มันดิบมันสดสด มา โบกับมะนาวน้ำปลานะ
เออ
มันดิบมันสดอ่ะน้ำน้ำปลา
เฮ้ยเครื่องเริ่มติดน้ำละ
เออ เอาลูกต่อนี่
อ่า รอเลยเนี่ยหน้านุ่มอยู่
ฮะ
หน้ายังนุ่มอยู่นะขนาดในกล้องหน้าไอ้ป้อยังนุ่มอยู่น่ะ
ก่อนนะ
เย้ได้เคสครับ ไปไปละเจ้าของแก้ว
โลกนี่
เอารถหาย
เนี่ยเฮ้ยก็โลกอ่ะ
เอา เอา
ไม่ใช่มาป่ะ
อีปอรถหาย
ป่ะติวมาก่ะ
ไปไปไป รถ
เออเออมีโลละนั่ง
รถไปนะ นั่งมามีรถอันนั่ง
รถมานั่งมานั่งเออไปเก็บมาผมเนาะ
ค่อยๆไปนะ
อ๋อ รถวันนี้